สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า มนุษย์ตาแมว ตอนที่1ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มนุษย์ตาแมว อีกครั้งหนึ่งที่บ้านพัชราภรณ์ได้ต้อนรับนายพลอาวุโส หลวงตะลุมบอนอุตลุด ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดฝ่ายยุทธการ ในเครื่องแบบปกติกากีแกมเขียวคอแบะ หลวงตะลุมบอนได้มาถึงบ้านพัชราภรณ์เวลา 21 นาฬิกาเศษ โดยรถฟอร์ดเก๋งสีดำคันใหญ่ ซึ่งเป็นรถประจำตำแหน่งของท่าน มีรถตรวจการของสารวัตรทหารบกคันหนึ่งติดตามมาพร้อมด้วยสารวัตร6คน ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาท่านนายพลอาวุโส การมาบ้านพัชราภรณ์ในคืนวันนี้เป็นความลับเฉพาะ นายพลศาสตราจารย์ดิเรกณรงค์ฤทธิ์ จอมนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้เชิญหลวงตะลุมบอนมาชมการทดลองยาวิเศษของเขา เพื่อบังคับประสาทในตาของผู้ที่ได้รับการฉีดยานี้ สามารถมองเห็นในที่มืดอย่างชัดเจน เช่นเดียวกับในตาของแมวทั้งหลาย ซึ่งขยายม่านตาและหดม่านตาของมันได้ มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ซึ่งปราศจากแสงสว่าง แน่ล่ะ หากการทดลองได้ผลสมความมุ่งหมาย นักรบไทยในอนาคตก็จะกลายเป็นมนุษย์ตาแมวไปตามกัน ทำการรบได้คล่องแคล่วว่องไวทั้งกลางวันและกลางคืน ได้เปรียบข้าศึกทุกประการ หลังจากท่านนายพลอาวุโสได้พบปะสนทนากับคุณหญิงวาดและสี่นาง ภายในห้องรับแขกอันหรูหราของบ้านพัชราภรณ์ประมาณ10 นาที นายพลดิเรกพร้อมด้วยเพื่อนเกลอของเขาและเจ้าคุณปัจจนึก ก็เชิญหลวงตะลุมบอนไปที่ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ส่วนสี่นางและคุณหญิงวาดต่างขึ้นไปพักผ่อนที่ห้องชั้นบนของตัวตึก แสงไฟในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ส่องสว่างจ้าราวกับกลางวัน เครื่องปรับอากาศทำให้ทุกคนเยือกเย็นไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกเชิญท่านรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด นั่งที่โต๊ะสี่เหลี่ยมยาวแบบโต๊ะรับประทานอาหารขนาด6คน พลนิกรกิมหงวนต่างนั่งร่วมโต๊ะกับหลวงตะลุมบอนด้วย ส่วนนายพลดิเรกเตรียมยาและเครื่องมือเครื่องใช้อยู่ทางด้านซ้ายสุดของห้องบนโต๊ะเหล็กใกล้กับเตียงตรวจโรคฉีดยาผ่าตัด เนื่องจากอากาศหนาว เจ้าแห้วจึงนำกาแฟร้อนมาเสิร์ฟให้ทุกๆคนตามคำสั่งของพันเอกพลพัชราภรณ์ หลวงตะลุมบอนดื่มกาแฟพลางสนทนากับเจ้าคุณปัจจนึกอย่างสนิทสนม
ผมมีอายุราชการเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะถูกปลดเกษียณอายุแล้วนะเจ้าคุณ ผมหวังว่าเจ้าคุณคงจะไม่ลืมผมเมื่อผมออกจากราชการไปแล้ว
ท่านเจ้าคุณยิ้มให้
คุณหลวงเป็นคนดีผมจะลืมได้ยังไง บุคคลสองชนิดที่ผมลืมไม่ได้ คือคนดีที่สุดและคนเลวที่สุด ผมไม่ได้ยกยอปอปั้นคุณหลวงเลย คุณหลวงเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือมาก ในวงการทหารย่อมทราบดีว่า คุณหลวงมือสะอาดและปากไม่มอม คุณหลวงไม่เคยใช้ตำแหน่งหน้าที่หรืออิทธิพลกอบโกยเงินเข้ากระเป๋า บริษัทต่างๆเสนอให้หุ่นลมก็ไม่เอา ไปต่างประเทศตั้งหลายครั้งไม่เคยเป็นนักฉวยโอกาสนำของมีค่าออกไปหรือนำเข้ามา และเท่าที่ผมรู้ คุณหลวงเคยไล่เตะคนที่เอาเงินสินบนไปให้คุณหลวงออกจากบ้านตั้งหลายคน จนเป็นที่เลื่องลือกันว่า คุณหลวงคือนายพลคนซื่อ
เสี่ยหงวนมองดูหน้าหลวงตะลุมบอนอย่างชื่นชม พอสบตากับท่านเขาก็กล่าวว่า
ตามตำราจีน ลักษณะใบหน้าของคุณหลวงบอกว่าเป็นคนตรงฉินครับ คิ้วก็มังกรจมูกสิงโตปากเหมือนกิเลน ในตาเหมือนนกอินทรี หน้าผากกว้างบอกว่าเป็นคนมีบุญวาสนา ประทานโทษนะครับ เสียอย่างเดียว
ท่านนายพลขมวดคิ้วย่น
เสียตรงไหนคุณกิมหงวน
หูคุณหลวงกลางไปหน่อยครับ ลมพัดแรงๆน่ากลัววิ่งตามลม หลวงตะลุมบอนยิ้มแห้งๆ
จริงเสียหงวน หูผมมันกลางไปหน่อย
อาเสี่ยยิ้มแป้น <laughs> ตำราจีนว่าขัดกับโชควาสนาครับ ถ้าคุณหลวงหูไม่กลางป่านเนี้ยอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้
พอแล้วพอแล้ว ผมไม่เคยคิดมักใหญ่ไฟสูงทะเยอทะยานถึงอย่างนั้นหรอก เพียงเท่านี้ผมก็เหนื่อยแทบตายแล้ว นอกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผมยังเป็นกรรมการขององค์กรอีกหลายแห่งเช่น กรรมการรถไฟ กรรมการมูลนิธิช่วยเหลือทหารที่ไปราชการณประเทศเกาหลี กรรมการทหารผ่านศึก กรรมการโทรทัศน์ทัพบก โอ้ยแทบจำไม่ไหว แต่ว่าคุณกิมหงวนคงจะเป็นกรรมการที่โน่นที่นี่มากกว่าผม เพราะคุณเป็นนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย
พันเอกกิมหงวนยิ้มเอียงอาย <laughs> ใช่ครับ <laughs> ใครๆก็ชอบเชิญผมเข้าไปเป็นกรรมการตามสมาคมสโมสรต่างๆ เมื่อวานเนี้ยผมก็รับเป็นกรรมการของสมาคมตุ้งชางปอเปี๊ยะแห่งประเทศไทย แล้ววันนี้ตอนกลางวัน สมาคมกินถั่วแห่งประเทศไทยก็มีจดหมายมาเชิญผมเข้าเป็นกรรมการอีก หลวงตะลุมบอนหัวเราะเบาๆ รู้ว่ากิมหงวนพูดเล่นตามนิสัยของคนที่มีอารมณ์ขัน ท่านนายพลอาวุโสเปลี่ยนสายตามาที่พลแล้วพูดยิ้มยิ้ม
ผมคิดว่าคุณคงได้เป็นนายพลในปี 2508 นี่แหละ ท่านผู้บัญชาการได้ปรารภกับผมเมื่อเร็วๆนี้เองว่า คุณได้เสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตทำความดีความชอบไว้มากมาย สมควรที่ขอพระราชทานยศพลตรีให้คุณ
นิกรพูดโพล่งขึ้นทันที
และผมล่ะครับ คุณหลวงช่วยสนับสนุนให้ผมเป็นพลเอกมีตำแหน่งแทนคุณหลวงไม่ได้ล่ะครับ ถ้าผมเป็นนายพลผมเบ่งเสื้อแสงขาดบรรลัยหมดเลย
ท่านรองหัวเราะกาก
<laughs> นั่นนะสิ คุณถึงยังไม่ได้เป็นนายพล เรื่องนายพลน่ะ ใครๆก็อยากเป็นด้วยกันทั้งนั้น แต่คุณกับคุณกิมหงวนจะต้องเป็นนายพลที่หลังคุณพล
อาเสียลอบค้อนหลวงตะลุมบอนแล้วกล่าวว่า
ผมซื้อเครื่องหมายนายพลมาติดเองก็ได้ครับ หมวกแก๊ปใบไม้ทอง2 ชั้น ผ้าพันหมวกสีบานเย็นคาดเส้นดำเล็กๆ2 เส้น และก็ดาว2 ดวงกับช่อชัยพฤกษ์ คทาไขว้ติดคอเสื้ออีก2 อันไม่กี่สตางค์หรอกครับ
เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น
ใช่ไม่กี่สตางค์แต่ติดคุกนับปีในฐานแต่งตัวเป็นนายพล ไม่เชื่อก็ลองดู
ศาสตราจารย์ดิเรกร้องตะโกนเรียกเสียงหวนกับนิกร
เฮ้ยไอ้หงวนกับไอ้กรมาฉีดยาเว้ย การจะทำให้แกสองคนเป็นมนุษย์ตาแมวภายในครึ่งชั่วโมงนี้
สองสหายต่างลุกขึ้นจากโต๊ะพากันเดินเข้าไปหาศาสตราจารย์ดิเรก ทิ้งเจ้าคุณปัจจนึกและพันเอกพลสนทนากับท่านรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับท่านรองว่า
เท่าที่เราเชิญคุณหลวงมาที่นี่เป็นความลับเฉพาะ ก็เพราะดิเรกเขาต้องการที่จะให้คุณหลวงได้เห็นความสามารถของเขา ที่ทำให้กิมหงวนและนิกรเป็นมนุษย์ตาแมว สามารถมองเห็นในที่มืดเช่นเดียวกับที่เรามองเห็นอะไรในเวลากลางวัน คุณหลวงรู้สึกตื่นเต้นบ้างไหมครับ ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับเจ้าคุณ
และท่านก็หันมายิ้มให้พล
จากการทดลองครั้งแรกที่ศาสตราจารย์ดิเรกทดลองฉีดยาให้คุณ คุณมองเห็นในที่มืดชัดเจนมากเชียวหรือคุณพล
ครับ เห็นถนัดครับ ม่านตาของผมมันขยายออกได้เองเมื่ออยู่ในที่มืด ทั้งนี้ก็ด้วยอำนาจยาฉีดนั่นเอง แต่ว่า ดิเรกคงเรียนให้คุณหลวงทราบทางลายลักษณ์อักษรแล้ว ยาฉีดของดิเรกจะช่วยให้ผู้ถูกฉีดเป็นมนุษย์ตาแมวภายในเวลาเพียง6 ชั่วโมงเท่านั้น เสียงกิมหงวนร้องลั่น โอ๊ยเบาๆหน่อยสิเว้ย เข็มใหญ่ยังกับบ้องกัญชา แล้วเอามาแทงข้างลูกในตาซะอีก ดีไม่ดี ตาบอดหรือตาแหกไปจะว่ายังไง ศาสตราจารย์ดิเรกฉีดยาให้กิมหงวน2 เข็ม ตำแหน่งที่ฉีดคือหางตาทั้งสองข้าง เจ้าแห้วทำหน้าที่ผู้ช่วยแพทย์หรือบุรุษพยาบาลเป็นอย่างดี เมื่อได้รับการฉีดเรียบร้อยแล้ว พันเอกกิมหงวนก็ลุกขึ้นจากเตียงตรวจโรค เดินเข้ามาหาท่านนายพลอาวุโสกับเจ้าคุณปัจจนึกและพันเอกพล เขาทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง และบ่นพึมพำที่ดร.ดิเรกมือหนักไปหน่อย ขณะนี้นายพลดิเรกกำลังฉีดยาเข็มแรกให้นิกร พอแทงเข็มเข้าไปนายจอมทะเลนก็ส่งเสียงลั่นห้อง เปล่า หลวงตะลุมบอลสะดุ้งโหยง หันมาถามเจ้าคุณปัจจนึกทันที
การฉีดยาทำให้ชีวิตจิตใจกลายเป็นแมวไปด้วยล่ะครับใต้เท้า
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะลั่น
<laughs> เปล่าครับ ไอ้กรมันจอมกะล่อน แกล้งร้องส่งเดชไปอย่างนั้นเอง
ท่านนายพลอาวุโสถอนหายใจโล่งอก แล้วเปลี่ยนสายตามาที่พันเอกกิมหงวน
ผมนึกว่าผู้ที่ได้รับการฉีดยาจะมีจิตใจกลายเป็นแมวไปด้วยซะอีก
เสียงหวนทำหน้าชอบกล ถ้าอย่างนั้น ผมไม่ยอมให้ตัวทดลองหรอกครับ ขี้เกียจมีแฟนเป็นแมว แล้วก็ต้องแย่งแฟนกับแมวตัวผู้เหมือนอย่างแมวทั้งหลาย นิกรแหกปากร้องขึ้นอีก
เปล่าเจ็บโว้ยบุโท
และนิกรก็ครางเหมือนกับแมวไม่มีผิด
เมียวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เสียงหวนนึกสนุกขึ้นมาก็ร้องขึ้นบ้าง เสียงที่ร้องเหมือนกับแมวจริงๆ กี่โมง กี่โมง นิกรเดินยิ้มกริ่มเข้ามาหา แล้วร้องตอบเป็นเสียงแมวเช่นเดียวกัน
สองยาม สองยาม
อาเสี่ยยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดู ยัง ยัง กอนจ๋า กอนจ๋า นิกรทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ว่างข้างพลแล้วตอบกิมหงวนด้วยเสียงแมว ว่าไง ว่าไง เสียงหวนหัวเราะฮือฮือ กระเทียมดอง กระเทียมดอง นิกรหัวเราะเสียก่อนแล้วจึงร้องตอบ ไม่มี ไม่มี แล้วก็ร้องสุดเสียง เปล่า ตอนนี้สองสหายต่างทำเสียงแมวขู่กันและกัดกันได้แนบเนียน หลวงตะลุมบอลนิ่งฟังในตอนแรกก็รู้สึกขบขันแต่แล้วก็รู้สึกรำคาญ
พอแล้ว
ท่านนายพลอาวุโสตวาดลั่น แมวทั้งสองตัวหยุดร้องทันที พอศาสตราจารย์ดิเรกเดินเข้ามา ท่านรองก็กล่าวกับนายแพทย์หนุ่มด้วยเสียงหนักๆ
ยังไงกันแน่ท่านศาสตราจารย์ ท่านเชิญผมมาดูมนุษย์ตาแมวหรือมาฟังคุณนิกรกับคุณกิมหงวนร้องเสียงแมวแข่งกัน
นายพลดิเรกก้มศีรษะเล็กน้อย
ถ้าคุณหลวงรำคาญเพราะเสียงแมวทำให้คุณหลวงนึกถึงแมวตามบ้านเล็กๆของคุณหลวงแล้วก็ ผมขออภัยครับ
และนายแพทย์หนุ่มก็หันมาทำตาเขียวกับสองสหาย
มึงจะร้องหาอะไรวะ
อาเซียบีบเสียงแหลมเล็กร้องเป็นแมวตัวเมีย หาอีหนู หาอีหนู หลวงตะลุมบอลจุปาก
อย่านะคุณกิมหงวน เรื่องอีหนูผมขอร้อง โปรดอย่าพูดถึงเลย ผมยอมสารภาพอย่างเปิดอกว่า ราชการงานเมืองผมไม่มีอะไรเสียหาย ถ้าจะเสียหายก็คือผมมีเมียเด็กๆหลายคน แต่อย่าลืมว่า คนแก่ก็มีหัวใจเหมือนกัน จะให้ผมกินข้าวกับน้ำพริกถ้วยเก่าซ้ำๆซากๆจำเจจะไหวหรือ ว่าแต่อีกนานไหมกว่าคุณกิมหงวนและคุณนิกรจะกลายเป็นแมว
ศาสตราจารย์ดิเรกกลืนน้ำลายเอือก
ไม่ได้กลายเป็นแมวหรอกครับคุณหลวง เพียงแต่ในตาเท่านั้นที่สามารถมองเห็นในที่มืดได้อย่างในตาของแมวหรือนกเค้าแมว อีกในราว20 นาทีครับ
ท่านนายพลอาวุโสมีท่าทีกระสับกระส่าย เจ้าคุณปัจจนึกดูเหมือนจะรู้ใจจึงกระซิบถาม
คิดถึงอีหนูบ้านศาลาแดงล่ะครับ
ท่านรองยิ้มเจือนๆแล้วกระซิบตอบ
บ้านซอยชัยยศไม่ใช่ซอยศาลาแดงหรอกครับ เด็กคนเนี้ยมันหงอยเหงาน่าสงสารเหลือเกิน ผมเห็นจะต้องลากลับสักที อ้าว
ท่านเจ้าคุณอุทาน
ดูผลของมนุษย์ตาแมวก่อนนะคุณหลวง โธ่ อีกครู่เดียวเท่านั้นนี่ครับ
ศาสตราจารย์ดิเรกพูดเสริมขึ้น
คุณหลวงครับ ที่ผมเชิญให้มาชมผลงานของผม ก็เพราะผมหวังที่จะให้คุณหลวงช่วยสนับสนุนผมเกี่ยวกับการขอเงินก้อนหนึ่งจากกระทรวงกลาโหม นำมาผลิตยาฉีดสำหรับทำให้ทหารของเราเป็นมนุษย์ตาแมว ผมหวังว่าคุณหลวงคงจะช่วยผมก่อนที่คุณหลวงจะครบวันเกษียณอายุ
ท่านนายพลอาวุโสพยักหน้าช้าๆ
เอา ผมจะช่วยท่านศาสตราจารย์ ถ้าผมเห็นผลงานจากการทดลอง ขอบคุณครับ
หลวงตะลุมบอนมองดูหน้านิกรกับกิมหงวนทีละคน อาเสียทำหน้าเหมือนแมวมีการแยกเขี้ยวเล็กน้อยแล้วร้องคำราม
ไม่ต้องร้องนะ
คุณหลวงพูดยิ้มยิ้ม
รู้สึกว่าคุณกับคุณนิกรอยากจะเป็นแมวซิจริงๆในตาของคุณยังมองเห็นแจ่มใสดีหรือ
อาเสียอมยิ้ม
ครับยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
นายพลดิเรกยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา
อีกในราว10 นาทีเท่านั้น แกกับไอ้กรก็จะกลายเป็นมนุษย์ตาแมวหรือมนุษย์วิเศษที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในที่มืดหรือในเวลากลางคืนเช่นเดียวกับแมว ตอนนี้ ยาเริ่มจะออกฤทธิ์แล้ว
หลวงตะลุมบอนกล่าวกับนายพลดิเรกอย่างเป็นงานเป็นการ
ถ้าการทดลองเป็นผล ผมจะส่งศาสตราจารย์กับคณะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสำคัญในดินแดนกัมพูชาเพื่อสืบสวนการเคลื่อนไหวทางทหารของเขมร ซึ่งมีข่าวว่า ทหารเขมรกำลังชุมนุมพลอย่างหนาแน่นทางพรมแดนด้านจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ ข่าวที่กรองแล้วยืนยันว่า เขมรกำลังตั้งฐานยิงจรวดโดยได้รับความสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์ เตรียมการรุกรานไทยเราในเดือนมีนาคมนี้
นิกรขบกรามกรอดและลืมตาโพลง
เขมรจะบุกเราล่ะครับ แหม ให้มันแน่สักรายเถอะครับ ทหารไทยทุกคนรอคอยเสมอที่จะรับมือกับกองทัพนโรดมสีหนุ รู้ตัวซะอย่างเงี้ยผมจะได้เตรียมตัวไว้ให้พร้อม พอเขมรบุกผมก็พาครอบครัวเปิดไปอยู่อเมริกา
หลวงตะลุมบอนทำตาปริบๆ
คุณขี้ขลาดตาขาวถึงอย่างนี้เชียวหรือคุณนิกร
พันเอกนิกรชักฉิว
มีอย่างละครับคนอย่างผมขี้ขลาด เพื่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมสู้ตายเสมอ ก็ไหนคุณบอกว่าคุณจะพาครอบครัวไปอยู่อเมริกา
ใช่ครับ ผมพาครอบครัวไปไว้ที่อเมริกา แล้วผมก็จะรีบกลับมารบกับเขมรแบบยอมตายถวายชีวิต ผมจะวิ่งเข้าไปหาข้าศึกอย่างทนงองอาจ ผมจะหลบกระสุนปืนกลและกระสุนปืนเล็กยาวที่ข้าศึกระดมยิงมาที่ผม และผมจะบุกเข้าไปจับแม่ทัพเขมรทีละคน พอแล้ว เจ้าคุณปัจจนึกพูดขัดขึ้น มันจะเก่งเกินมนุษย์ไป ศาสตราจารย์ดิเรกมองดูแววตาของนิกรกับกิมหงวน เขาก็รู้ดีว่า ยาของเขาเกิดผลแล้ว เขากล่าวกับหลวงตะลุมบอลทันที
นิกรกับกิมหงวนเป็นมนุษย์ตาแมวแล้วครับคุณหลวง มองดูในตากิมหงวนสิครับ
ท่านนายพลอาวุโสปฏิบัติตามคำแนะนำของศาสตราจารย์ดิเรกทันที ท่านจ้องมองดูในตาอาเซียสักครู่ แล้วหัวเราะหึ่ๆหันมาพูดกับด็อกเตอร์ดิเรก
ผมไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ นอกจากขี้ตาที่ในตาขาว ก้อนเกือบเท่าหัวเรือ
นายพลดิเรกกลืนน้ำลายเอือก แล้วดุกิมหงวน
เช็ดขี้ตาออกสักทีสิ
เสี่ยงหวนล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตฮาวาย หยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาคลี่ออก เช็ดขี้ตา นายพลดิเรกกล่าวกับหลวงตะลุมบอลอย่างนอบน้อม
ผมจะดับไฟฟ้าทุกดวงในห้องทดลองนี้นะครับ แล้วให้ไอ้หงวนกับไอ้กรวิ่งไล่กัน เพื่อแสดงว่าในตามองเห็นได้ในที่มืดเช่นเดียวกับแมว ห้องนี้ถึงกว้างใหญ่ แต่ก็เต็มไปด้วยโต๊ะเครื่องมือเครื่องใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ คนธรรมดาวิ่งไล่กัน ก็จะต้องวิ่งชนโต๊ะเก้าอี้ในห้องนี้
ท่านรองยิ้มเล็กน้อย
ดีแล้วครับ ผมจะให้คุณนิกรกับคุณกิมหงวน มองดูข้าวของบางอย่างในมือของผมด้วย
ดร.ดิเรกหันไปทางเจ้าแห้ว
เฮ้ย ปิดไฟในห้องนี้
เจ้าแห้วเดินไปที่แผงสวิตช์ไฟขนาดใหญ่ประมาณ10อัน และเขาก็ดึงสวิตช์ไฟหมายเลข1ลง ทันใดนั้นเอง ไฟฟ้าในห้องทดลองวิทยาศาสตร์ทุกดวงก็ดับพรึบพร้อมๆกัน ภายในห้องมืดสนิทเหมือนอยู่ในถ้ำ ทั้งนี้เพราะประตูหน้าต่างห้องทุกบานปิดหมด แมวกิมหงวนกับแมวนิกรส่งเสียงร้องทันที ต่างฝ่ายต่างขู่กันแบบเดียวกับแมวตัวผู้สองตัวแย่งแมวตัวเมีย เสียงหวนทำเสียงแมวขู่คำรามได้เหมือนมาก แต่เสียงของนิกรเป็นแมวรุ่นหนุ่มและรู้สึกว่าไม่เต็มใจต่อสู้
เฮ้ย
ดร.ดิเรกเอตโรลั่น
ทดลองให้คุณหลวงท่านดูซะก่อนสิเว้ย ค่อยกัดกัน หนวกหูจะตายไปแล้ว
แมวทั้งสองหยุดร้องแต่หัวเราะคิกคัก และนิกรก็พูดพลางหัวเราะพลาง <coughs> วิเศษจังเว้ยหมอ คันมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนี้เหมือนกับมีไฟฟ้าหรืออยู่กลางแจ้งในตอนกลางวัน กิมหงวนว่า กันก็มองเห็นชัดว่า <laughs> เห็นคุณหลวงกำลังจ้องตาเขม็งมองดูกันแล้วแลบลิ้นหลอกกันเว้ย หลวงตะลุมบอนหัวเราะชอบใจ
<laughs> ใช่คุณกิมหงวน
ท่านรองพูดพลางหัวเราะพลาง
ผมอยากจะรู้ว่าคุณเห็นจริงๆหรือเปล่าก็เลยลองแลบลิ้นหลอกคุณ โอ้โห ท่านศาสตราจารย์ดิเรกนี่ยอดคนจริงๆทหารไทยของเราจะต้องเป็นมนุษย์ตาแมวในอนาคตอันใกล้นี้ ผมจะต้องให้ความสนับสนุนเต็มที่เกี่ยวกับเรื่องเงินงบประมาณที่ท่านศาสตราจารย์จะขอจากกระทรวงกลาโหมเพื่อนำมาใช้จ่ายในการทำยาวิเศษนี้ คุณนิกรบอกผมสิ ในมือของผมเนี่ยมีอะไร
นิกรมองแลเห็นถนัด ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณหลวงกำลังยกมาเงกข้างซ้ายให้ผมดู หลวงตะลุมบอนหัวเราะกาก
<laughs> ถูกแล้ว คุณกับคุณกิมหงวนกลายเป็นมนุษย์ตาแมวไปแล้ว ลองวิ่งไล่กันให้ผมดูสิ
สองสหายต่างลุกขึ้นยืน นิกรยกมือเขกศีรษะกิมหงวนค่อนข้างแรงเสียงดังโป๊กแล้ววิ่งหนี อาเสียไล่กวดติดๆไป เสียงตึงตังโครมครามดังลั่นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ แต่ไม่ปรากฏว่า นิกรกับกิมหงวนชนข้าวของหรือโต๊ะเก้าอี้ ทั้งๆที่ในห้องมืดตื้อ ในที่สุดกิมหงวนก็ไล่นิกรไปจนมุมทางชั้นเหล็กบรรจุขวดน้ำยาเคมีอันมากมาย สองสหายชกต่อยกันอุตลุด อาเซียพยายามจะเขกกบาลนิกรให้ได้ สองสหายก็กอดปล้ำกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมแพ้ นิกรร้องลั่น อย่าเล่นโว้ยประเดี๋ยวน้ำกรดหกลงมาราดหน้าตาเนื้อตัวบรรลัยหมด กิมหงวนเขกกบาลนิกรจนได้ นี่แน่แกเขกหัวฉันก่อน เสียงหลวงตะลุมบอนกล่าวขึ้นดังๆ
คุณสองคนมาที่โต๊ะนี่เถอะ ดูสิว่าผมถืออะไรอยู่ในมือ
กิมหงวนตอบทันที กระป๋องบุหรี่การิกครับ ท่านนายพลอาวุโสตื่นเต้นมหัศจรรย์ใจไม่น้อย
คุณเห็นถนัดหรือคุณกิมหงวน
ถนัดครับ แน่ คุณหลวงวางกระป๋องบุหรี่แล้วและกำลังทำหน้าฉงนมองดูผมกับไอ้กร พูดจบเขาก็ร้องบอกเจ้าแห้ว เปิดไฟเว้ยไอ้แห้ว เจ้าแห้วเปิดสวิตช์ไฟตามคำสั่งของอาเซีย ภายในห้องทดลองวิทยาศาสตร์สว่างจ้าตามเดิม สองสหายตรงเข้ามานั่งร่วมโต๊ะกับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองและเพื่อนเกลอของเขา หลวงตะลุมบอนยื่นมือให้นิกรและกิมหงวนจับทีละคน
คุณทั้งสองทำให้ผมตื่นเต้นแปลกใจไม่น้อย ทั้งนี้ก็ด้วยความสามารถของศาสตราจารย์ดิเรกนั่นเอง เก่งมาก เป็นอันว่า คุณทั้งสองและผู้ที่ได้รับการฉีดยาวิเศษนี้ สามารถที่จะปฏิบัติการรบหรือทำงานอื่นๆได้ดีในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นการได้เปรียบข้าศึกมากมาย
นิกรยิ้มให้ท่านนายพลอาวุโส
และอย่าลืมขอให้ผมเป็นนายพลนะครับคุณหลวง ยังก่อนคุณนิกร เป็นนายพลน่ะไม่ได้เป็นได้ง่ายๆ
อ้าว นิกรอุทาน
ก็แล้วคุณหลวงล่ะครับ ติดดาวบนบ่าข้างละตั้ง4 ดวงมองดูยังกับกลุ่มดาวลูกไก่ วะ ก็ผมรับราชการมานมนานแล้ว เขาต่ออายุราชการให้ผมมา2 ปีแล้ว คุณรู้หรือเปล่า อายุราชการของผมเริ่มต้นตั้งแต่ผมเป็นนักเรียนนายร้อยจปร.จนบัดนี้45 ปีแล้วนะคุณ ผมได้เป็นพลเอกก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาทีละยศ ไม่ใช่พรวดพราดได้เป็นพลเอก
พูดจบท่านก็หันมาทางศาสตราจารย์ดิเรก
อีก 2-3 วันผมจะส่งคำสั่งมาให้ท่านศาสตราจารย์เพื่อให้ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการสำคัญในดินแดนศัตรู ทั้งนี้โปรดถือว่าเป็นความลับยิ่ง และผู้ที่ร่วมงานในคณะของท่าน แม้กระทั่งสิบเอกแห้ว ก็ต้องปิดบังเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเช่นเดียวกัน
กิมหงวนถามว่า เล่าให้เมียฟังได้ไหมครับท่านรอง
ไม่ได้
หลวงตะลุมบอนดุ
สิ่งใดที่เป็นราชการลับแม้แต่เมียของเราเราก็บอกไม่ได้
อาเซียฝืนหัวเราะ <laughs> เมียผมไม่เหมือนเมียคนอื่นหรอกครับคุณหลวง ถ้าไม่บอกความจริงให้เขารู้ ผมจะไปชายแดนหรือบุกเข้าไปในแดนข้าศึกได้ยังไง เพราะเขาคงไม่ยอมให้ผมไปไหน เว้นแต่เขาจะรู้ว่าผมไปราชการ หลวงตะลุมบอนพยักหน้ารับทราบ
ถ้าเช่นนั้นก็เล่าให้คุณนวลละออฟัง แต่ต้องกำชับอย่าให้แพร่งพรายให้ใครทราบ ความจริง ไอ้เรื่องความลับหรือราชการลับน่ะ เมียของเรามักจะรู้เสมอ ไอ้เราไม่ยอมบอกก็รบเร้าเคี่ยวเข็นให้เราบอก แล้วเราทนรำคาญไม่ไหวเราก็ต้องบอก
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะชอบใจ
<laughs> ออกไปคุยกันที่ห้องรับแขกเถอะครับคุณหลวง บรรยากาศในห้องนี้คงจะอึดอัดไปสำหรับคุณหลวง ไปเถอะครับจะได้ดื่มเบียร์เย็นๆสักแก้วเป็นการอุ่นเครื่องแก้หนาว
หลวงตะลุมบอนยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา
ไม่คุยแล้วครับใต้เท้า ผมต้องขอตัวที เห็นจะต้องลากลับเดี๋ยวนี้ ผมเป็นห่วงเด็กของผมที่ซอยชัยยศมาก
และท่านก็หันมาทำตาเขียวกับกิมหงวน
กระแอมทำไม
<laughs> เปล่าครับ ท่านนายพลอาวุโสสนทนากับสี่สหายและท่านเจ้าคุณปัจจนึกอีกสักครู่ ท่านก็ลากลับ ทุกคนออกไปส่งท่านที่หน้าตึกใหญ่ของบ้านพัชราภรณ์ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ